I never made it, but I know.
กูบอกแล้วให้เอา GoPro มา
สวัสดีครับเย้วันนี้นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่
ที่
ที่
Luge Inthara Forest Hill
เออ
อ่าที่แม่ออนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นบ๊ายบายเจอกัน
왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야? Say something. 분위기가 겁나 싸해. 요샌 이런 게 유행인가? 왜들 그리 재미없어?
ถึงแล้ว
ตรงนี้ไม่ใช่ที่จอดรถหรอ
มึงอะตัวหนักเลย
ถึงที่ไหนแล้วครับตอนนี้
ไม่รู้ครับ
เอา หน้าสิเว้ยตอนนี้กำลังจอดรถนะครับ ทาง adventure มากเลยครับอาจารย์ adventure ที่สุดกระเทย
สวัสดีครับเออ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
Luge Inthara Forest Hill ครับ
ใช่อยู่ที่อำเภอแม่
ออน
จังหวัด
เชียงใหม่
ใช่วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ ซึ่งวันที่นี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีรถอะไรนะรถ luge ที่ไว้แล่นตรงอะไรนะ ตามแรงโน้มถ่วงมันจะไหลไปเรื่อยอย่างเงี้ย ซึ่งเราไปดูว่าวันนี้เนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีที่นี่มีอะไรน่ากินบ้างเพราะว่าที่นี่มันมีคาเฟ่ด้วยนะครับ ได้ข่าวมา แล้วก็ยังไงเดี๋ยวนี้เราไปพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศกันไปชมกันเลยจ้าบาย
편히 서툰 것도 잘못인가요?
สวัสดีครับครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่ปักนะครับผมอ่าผมอยากรู้ว่าอ่าที่ ลู ลูจะ Inthara Forest Hill เนี่ยนะครับผมอ่ามีบริการอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อทางร้านเราก็จะมีเครื่องเล่น luge นะคะแล้วก็กาแฟแล้วก็พวกน้ำดื่มทั่วไป
แล้วเครื่องเล่นนี่เล่นยังไงอ่ะ
อ่ามันจะเป็นเครื่องเล่น luge นี่จะเป็นเครื่องเล่นตัวไอบังคับด้วยการแรงโน้มถ่วงของโลก ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก เร็วช้าอยู่ที่เราบังคับเอง มีเบรกโดยการใช้แฮนด์เป็นตัวเบรกดึงเข้าหาตัว
มี safety อะไรให้ไหม
มี safety ก็คือหมวกกันน็อกแล้วก็ถุงมือ แล้วก็มีมีพนักงานที่ยืนตามจุดจุดอันตรายจุดเสี่ยง เราจะยืนบอกตลอดว่าถ้าถ้าลูกค้าไม่สามารถไปเองได้ เราจะให้พนักงานไปส่ง staff เดินไปส่ง
มีเจ้าหน้าที่รออยู่ข้างล่าง
ใช่ มีเจ้าหน้าที่ยืนประจำจุดทุกจุด
ก็คือปลอดภัยนั่นเอง
ใช่
ใช่นะครับ
แล้วที่นี่เปิดปิดเวลากี่โมง
เอ่อเปิดเก้า เก้านาฬิกา ปิด สิบเจ็ดนาฬิกา
อัตราค่าบริการนี้เท่าไหร่ครับถ้าเล่น
ผู้อ่าผู้ใหญ่อัตราค่าบริการรอบแรก สามร้อย บาทค่ะต่อคนนะคะแล้วก็รอบสองรอบสามก็หนึ่งร้อยบาท สำหรับเด็กก็คือไปกับผู้ใหญ่ รอบแรกหนึ่งร้อยบาทรอบต่อไปห้าสิบบาท
แล้วพี่มีอะไรจะฝาก
อ่าฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาที่ Inthara Forest Hill ของเรา อ่าบริการ luge อ่ากีฬา adventure ที่สนุกที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อ่า
ใหญ่กว่า
แม่ถอดออกก่อนถอดออกก่อน
แม่หัวนี้ใหญ่กว่า
หัวใหญ่กว่า
อันนี้วางไว้แถวนี้ได้ไหมครับ
หัวใหญ่กว่าหมวก
โอ้โห
แล้วทำไมหัวใหญ่กว่าหมวก หัวใหญ่กว่าหมวก
ก็ไหวปะก็ใส่ถุงมือนะคะ
ว้าว
เขาต้องเอาอันนี้ เข้าด้านในใช่ไหม
วันนี้มาใน costume แต่งนี
ใส่ถุงไหมวะ
นี่นะคะก่อนจะเล่นเราก็ต้องใส่หมวกแล้วก็ใส่ถุงมือตามคำแนะนำและกติกาของการเล่นลูป
ตรงไหนคะ กติกา
มีตรงนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
ต้องใช้ตีนเข็นนะคะ
มึง รถพี่เชียร์ไม่มา พี่เชียร์พี่เชียร์ไม่มามันไม่เดินเลย
ชิบหายแล้ว
คาดว่าเหตุเป็นเพราะอะไร เสร็จแล้วก็จะเอารถขึ้นรถนะ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ด้านล่าง
ด้านล่างแล้วนะคะ
สนุกมาก
สนุกอ่ะ ตอนแรกกลัวนะ แบบไหลนะ
แม่จ้า
ตอนแรกกลัว
อันนี้เป็นการขึ้นรถ สองแถวกลับไปข้างบนนะครับ
เที่ยวไทยอ่ะ
โอ้
อ่า ก็จบไปแล้วนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนความแล้วที่นี่เนาะเมื่อกี้เพิ่งไปเล่นมาเพิ่งเสร็จเลย
ใช่เลย
เล่นประมาณสองรอบ
สองรอบ
รอบแรกคือ ก็ยังไม่เป็นยังกลัวกลัวอยู่นะ
ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะชิวๆรอบสองเฮ้ยสบายมากสบายแบบเฮ้ยมันสนุกอะเล่นยิ่งรู้สึกว่ายิ่งเล่นเพิ่มรอบเพิ่มรอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันสนุกขึ้นเลย
สำหรับการเล่น luge ที่ Luge in Forest Hill
ใช่
แม่ให้เท่าไหร่
ให้สิบเท่านั้นสิบสิบ
ไม่ลบนะ
ไม่ลบมีแต่บวก
นี่ก็ให้
เฮ้ยแต่แบบเฮ้ยดีจริงดีจริงแบบระยะทางก็แบบกำลังพอดีเลย ไม่ได้สั้นขนาดนั้น แล้วก็มันมีจุดที่แบบ peak peak อยู่ อยากให้แบบใครแบบอยากแวะเวียนเข้ามาเฮ้ยมาได้จริงๆเพราะมันสนุกมากแบบ อากาศก็ไม่ได้ร้อน
อากาศดีมาก
อืมมีแบบป่ามีเขามีน้ำตกใกล้ๆด้วยนะเออประมาณนั้นถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวเดี๋ยวเราทิ้ง contact ต่างๆ ไว้บริเวณใต้คลิปเนาะยังไงก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะจ๊ะ เป็นไง ดีไหม
ดีนี่ให้เต็มเลย
อืม
ล้นเลย
โอเคเดี๋ยวทริปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ดอยอินทนนท์กันนะครับ ที่น้ำหนกน้ำน้ำน้ำตกน้ำตกเลยนะ
น้ำตกแม่กลาง
เออที่ดอยอินเนี่ยครับจะสนุกยังไงเดี๋ยว เราไปติดตามกันที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย เย้ก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกด บ๊ายบาย